อย่างนั้น
อืม สวัสดีจ้า ว่างเว้นจากการเลี้ยงแมลง เรามาทำอาหารไว้กินกัน วันนี้เจ็ดส้มหนังงัว วัตถุดิบมีหนังงัวด้วยนี่หนังงัว ต้มไปเปื่อยๆค่ะ หั่นชิ้นพอดีคำ เสร็จแล้ว เครื่องปรุง กระเทียม ข้าวสุก เกลือ แล้วก็ชูรส แค่นี้เองนะ ไป นภพลงมือ สูตรนภพได้นี่
ใส่เกลือลงไป
ใส่กระเทียม
ใส่กระเทียมลงไป
ใส่กระเทียมลง
ใส่เกลือ
เกลือนิดหน่อย
ใส่หน่อยเข้มหน่อยใส่หลายเข้มหลายเกลือ
อืม ใส่หน่อยเข้มหน่อย ใส่หลายเข้มหลาย
ใช่ไหม
ผงนัวชูรส นี่สูตรอาหารอร่อยนภพเลยเลยได้ไหน แล้ว
ใส่ข้าวเหนียวน้ำ
นำเสนอใส่ข้าวให้มันได้รสส้มนะ ใส่ข้าวสุก
อ่า
เสร็จแล้ว
คลุกเคล้าเข้ากัน
คลุกเคล้า อันบ่บ่ใส่ถุงมือเด้อ เนื่องจากว่าเฮ็ดกินเองค่ะ อ่าบางคนว่าจะบ่เข้าบ่เข้าเนื้อใส่ถุงมือบ่ถนัด <laughs>
บ่ชอบใส่ถุง
บ่ชอบใส่ถุง
มือ
บ่ชอบใส่ถุงวงเล็บมือ <laughs> เนี่ยค่ะ คั้นโดนปานใดพี่พล
ก็ คั่นให้มันเข้าเราก็ชิมเบิ่ง ให้มัน คั่นจักหน่อยน่ะเพราะมัน
พอมันเข้ากันมันปะหนังวัวหนังวัว หนังวัวเนี่ยเปื่อยอยู่แล้วนะเพื่อนๆเนื่องจากเราจะต้มก่อน แล้วก็หั่นให้พอดี อ่า แล้วก็ให้รสส้มในธรรมชาติของเขา วิธีการก็คือคั้นส้มงัวเนาะส้มหมูนะนะเพียงแค่วัตถุดิบเป็นหนังวัว นี่ค่ะ คั้นไปเรื่อยๆแบบนี้
แล้วก็ชิมเบิ่งก็
ชิม
จางเค็ม
จิ้มก็เห็นไง ทำง่าย ทำกินง่ายๆเพื่อนๆ เครื่องปรุงไม่กี่อย่าง นะคะ แต่อร่อยเวอร์นะ แล้วก็ใครที่เป็นนักดื่ม แนะนำค่ะ เนื่องจากว่า
เอาไว้เป็นกับแกล้ม
เป็นกับแกล้มได้อย่างอย่างดีเยี่ยมอ่ะ อ่า
แค่นี้ก็เสร็จละ
เสร็จแล้ว
นี่ก็ใส่ปุกไว้
แล้วก็ใส่กระปุก
มื้อสองมื้อก็มากินได้
อ่า
อืม
เป็นเข้มขี้มือนะพุทธ <laughs> แล้วแล้วเห็ดเองแล้วกินของเราเองไง <laughs> เสร็จแล้วค่ะ ส้มหนังวัว
ขวดอันนี้
หาขวดแล้วหาขวด หากระปุกสมเกาเขานั่นไง กระปุกขวดโหลอ่ะ แล้วพอหาหาอะไรมาบรรจุ ทำทำไม่ยากขั้นตอนไม่ยุ่งยาก เครื่องปรุงก็ไม่ยาก แต่รสชาติเด็ดสเลติแต่นี่ไม่เคยกินกับเขาหรอก ไม่ไม่ได้กินเนื้อวัวมานาน ไม่กินสัตว์ใหญ่มากินสัตว์เล็ก ดูกระปุกง่ายไปว่านั่น ใส่กระปุกเล็กก็ได้นะ หรือเพื่อนๆห่อใบตองก็ได้ อันเนี้ย นะคะวันสองวันก็กินได้ละ ออกรสส้มพอดีละ ปิดฝาก็เสร็จเรียบร้อย ส้มหนังวัว ไปทดลองทำกินดูนะคะ
แล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้
ใส่ตู้เย็นไว้
อืม
ใส่ไว้ข้างนอกมันเป็นหยัง
บ่บ่ได้ต้องใส่ในตู้เย็นอย่างเดียว
ต้องใส่ตู้เย็นอย่างเดียว
นะ
มามันก็คือหนังวัวเขามันสุกอยู่แล้ว
อืมถ้ามันมา
ถ้ามันถือมัน
ถูกแดดได้มันสิเปื่อย
มันจะเปื่อยเกินไป ต้องใส่ตู้เย็น
มันจะเละเลยน่ะ
เออมันต้องใส่ตู้เย็นไว้อย่างเดียว
มันบ่ได้ แม่น
นะ เทคนิคใส่ตู้เย็นได้เพื่อนๆ ทำแล้วใส่ตู้เย็น มันจะสมของมันเองอยู่เห็นปะ
อ่า
มันก็จะเปรี้ยวของมันได้ระดับที่พอดี เรียบร้อย สูตรอร่อยอร่อย ส้มหนังวัวแบบกระปุก ไปเลี้ยงแมลงกันต่อค่ะ สวัสดีจ้า